สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวสิงห์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนนะคะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักคนโสดกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวความรักของคุณสามารถที่จะ เลื่อนผ่านได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานโดยรวมตรงนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง Modify นะคะ Well-being นะคะ เหมือนความรักของคุณเนี่ยกำลังพัฒนาไปนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ ความรักของคุณนะคะ คนโสดนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักของคุณบางทีคุณต้องการความรักที่มัน หวือหวารักกันจีจ๋ามากๆ แต่ว่าเหมือนความรักในรูปแบบของคุณน่ะนะคะ ความรักในครั้งต่อไปของคุณเนี่ย คุณอยากให้มองถึงความมั่นคงในอนาคตนะคะ well-being นะคะ ช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เน้นนะคะ ในเรื่องของแค่ หน้าตานะคะ ความหวานชื่นหรืออะไรตรงนี้นะคะ แล้วคนที่จะเข้ามานะ ความรักคนโสดนะคะ Receive Healing เหมือนกับต้องเข้ามาแล้วเป็นคนที่ดีอ่ะ ศีลเสมอกันกับเรานะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วช่วยเยียวยาจิตใจของเรานะคะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วสร้างปัญหา ไม่ใช่เข้ามาแล้วทำให้เราปวดหัวนะคะ เหมือนเดือนนี้คนโสดชาวสิงห์เนี่ย มองอะไรที่มันเป็นลักษณะเหมือน เป็นเรื่องคุณธรรม เรื่องความดีงาม เรื่องความเหมาะสม เรื่องเหตุผลนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักของชาวสิงห์กันดีกว่านะคะ ขอดูพลังงานคนโสดก่อนดีกว่า คนโสดชาวสิงห์นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์เป็นยังไงกันบ้าง มาลุ้นกันนะคะตรงนี้ คนโสดหนึ่งไม้เท้านะคะ คนโสดพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน ใครเอ่ย <laughs> สี่ดาบนะคะ เหมือนรอคอยแล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่ามาไม่นานก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แต่ที่ผ่านมานะ ยังไม่มีใครถูกใจคุณนะ ตรงนี้นะคะ สี่ถ้วยนะ หรือคุณช่างเลือกด้วยก็ได้นะคะ ชาวสิงห์ เนี่ย อาจจะมีนะ รอคอยอยู่นะคะ แต่เข้ามาแล้วยังไม่ถูกใจอ่ะ รอคอยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ จริงจังนะ ตรงนี้นะคะ จริงจังแต่ช่างเลือก <laughs> จริงจังแต่ช่างเลือกนะคะ เนี่ย บางทีเข้ามาแล้วคุยกันแป๊บๆไม่ถูกใจ อ้าว จบกันแล้วนะคะ มาไวเค็มไว <laughs> แล้วชาวโสด คนโสดชาวสิงห์จะเป็นยังไง หนึ่งดาบนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าหนึ่งดาบมาพร้อมกับอะไร หนึ่งดาบมาพร้อมกับ Hierophant นะตรงนี้นะคะ เหมือนคุณตัดสินใจแล้วนะคะ ใครที่จะเข้ามาต้องเป็นคนดีนะคะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะ คนที่ศีลเสมอกันกับเรานะคะ เราถึงจะพร้อมเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ เห็นไหมเอ่ย เหมือนกับว่าอาจารย์เอาไปด้านนี้มากไปหรือเปล่า โอเคนะคะ นี้เปลี่ยนผ้าปูเป็นลายวัวก็จะ <laughs> พอมาปูแล้วมันอาจจะลายตาไปนิดนึงนะคะ ขออภัย <laughs> แต่ตอนดูที่ร้านมันสวยจังเลย <laughs> น่ารักจังเลย 6เหรียญนะคะตรงนี้ 6เหรียญแล้วก็2เหรียญนะคะ จริงๆคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวคุณเองนะคะ แต่ว่าภายใต้ความนิ่งๆนะคะ ของคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะ รอให้แน่ใจ รอให้ชัวร์นะ กับคนที่จะเข้ามาแล้วคุณจะเปิดใจด้วยนะคะ ตัวคุณนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ ชาวสิงห์เป็นธาตุไฟนะคะ เป็นไม้เท้า เป็นอะไรที่เหมือนกับตัวคุณตอนนี้นะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ รับผิดชอบในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวกำเนิดนะคะ หรือชาวสิงห์บางคนอาจจะเป็นมีลูกนะคะ มีลูกติดต้องให้รับผิดชอบนะคะ ต้องดูแลต้องอะไรตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ นั้นคุณทำงานเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของงานที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารนะ ต้องมีภาระความรับผิดชอบเยอะนะคะ คุณตั้งใจทำในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอะอย่างดีมาโดยตลอดนะ ตรงนี้นะคะ Temperance นะคะ แต่เหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ Temperance นะคะ จะมาพร้อมกับอะไร 6ถ้วยนะคะ Temperance มาพร้อมกับ6ถ้วย 8ดาบนะคะ Strength แล้วก็ Hermit นะคะ ไพ่ของนักบวช คุณอยากได้คนดีคนที่มีศีล นะคะ คนที่แบบจิตใจดีนะคะ เขาก็มาจริงๆนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับตรงนี้ ตัวคุณนะคะ Temperance นะคะ รอการเปลี่ยนแปลง รอความรักนะคะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ ก็มีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ คนคนนี้นะคะ บางคนนะคะ 6ถ้วยเป็นความรักครั้งเก่านะคะ ถ้าไม่ใช่ความรักครั้งเก่าที่เคยเจอกันแล้วนะคะ เป็นคนใหม่ก็เป็นคนที่เหมือนกับคุณรู้สึกคุ้นเคยมากๆนะคะ เหมือนพอได้เจอเขาแล้วเนี่ย คุณไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องแบบมีความรู้สึกนะคะ6ถ้วย8ดาบแล้วก็ Strength นะคะมีความรู้สึกที่คิดถึงผูกพันกับเขามากมายโดยที่คุณแบบไม่รู้มาก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะนะคะเนี่ย8ดาบไม่รู้ตัวจริงๆนะคะทำไมเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกผูกพันเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกคุ้นเคยเจอกันครั้งแรกก็เหมือนกับ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะ Strength นะคะคิดถึงเขามากมายนะคะโดยที่ไม่รู้เหตุผลนะคะบางทีการเจอกันครั้งแรกของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ9ไพ่ของฤาษีเนี่ยอาจจะเป็นการพูดคุยในเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะหรือบางคนแค่เห็นหน้าเห็นเงาหลังแต่กลับคุ้นเคยอย่างประหลาดนะคะเหมือนคุณจะถูกปาฏิหาริย์แห่งความรักจู่โจมเขาแล้วนะคะพี่สิงห์น้องสิงห์นะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวต่อดีกว่านะคะเหมือนคุณจะได้เจอเขานะในช่วงนี้นะคะในเดือนกันยายนนี้ จริงด้วยนะคะ The Star เข้ามานะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคู่นะคะที่คุณคุ้นเคยมากๆนะคะหรือคุณเคยอธิษฐานขอไว้นะคะ5ดาบนะคะ คุณมีความขัดแย้งใจมากๆเลยนะตรงนี้นะคะว่าทำไมคุณถึงต้องแบบคิดถึงเขานะคะโหยหาความรักจากเขานะคะ หรือพยายามทุกอย่างนะคะ justice นะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะอยากไปเริ่มต้นใหม่กับเขาแล้วสี่ <laughs> ไม้เท้านะคะชาวสิงห์นะ ตรงนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคนนี้คนที่เข้ามานะคือความหวังนะคะคือความรักที่เหมือนเป็นรักแท้ของคุณนะ The Star กับ Temperance ที่เข้ามานะตรงนี้นะคะ โอ้ยคนคนนี้นะคะถึงเขาอาจจะดูเป็นคนดีเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่พอคบกันแล้วนะคะคุณกลับรู้สึกว่าเขาดูอบอุ่นเขาดูอ่อนโยนเขากลับเป็นคนที่ดูโรแมนติกนะคะขัดกับลุคเงียบๆลุคคงแก่เรียนลุควิชาการของเขานะลึกๆข้างในเขามีความโรแมนติกมีความอบอุ่นอ่อนโยนมากๆนะคะโอ้โหเจอคนถูกใจแล้วนะคะพี่สิงห์น้องสิงห์ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวเขาก็ต่อดีกันดีกว่านะคะ ก่อนจะมาดูบทสรุปตรงนี้นะคะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะฝั่งของเขาเนาะ อ้าวอาจารย์ลืมเอาออกมาให้นะคะ ตัวเขานะตรงนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะสองอย่างเอ๊ะแล้วไพ่ฤาษีอาจารย์ไปไหน อาจจะเป็นคนแบบว่า ดูนิ่งๆนะแต่พอคบแล้วดูอบอุ่นดูจริงใจนะคะดูโรแมนติกนะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ Lover อุ้ยเขารักคุณนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ทำไมมืออาจารย์พัง Lover ว้าว อัศวินถ้วยค่ะตัวเขานะคะ <coughs> เหมือนตัวเขามีความรักให้กับคุณนะตรงนี้นะคะ แต่ว่าเจอกันครั้งแรกความเป็นฤาษีอาจจะเก็บฟอร์ม อาจจะไม่แสดงออก อาจจะนิ่งๆไว้ฟอร์มนะคะ แต่พอได้คุยได้คบแล้วเขารักคุณมากๆ เขาก็เลยพยายามแบบ สร้างความโรแมนติกนะคะ มีความห่วงใยนะคะ มีความจริงใจอยากที่จะช่วยเหลือดูแลคุณนะ ตอนนี้นะคะ Lover กับอัศวินถ้วย เก้าไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตนเองในช่วงแรกๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยกล้าเปิดเผยตัวเองนะคะ หรือไม่กล้าเข้ามาหาคุณก่อน คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นกับเขาก่อนด้วยก็ได้นะคะ เจ็ดดาวก็อาจจะแอบชอบคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่กล้าพูดนะคะ มีกำแพงในใจนะ ตรงนี้ อุ้ยเขาก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ อยากจะเริ่มต้นผูกความสัมพันธ์นะคะ สี่ไม้เท้าอยู่ภายใต้ Lover นะคะ รักคุณอยากจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากไปต่อด้วยกันนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าตั้งใจทำงานนะคะ ขยันทำงานหรือเป็นคนทำมาหาเก็บก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนโสดที่รอคอยความรักมานานแสนนานก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ อยู่นิ่งๆ อยู่เป็นฤาษีมานานอยู่ในถ้ำนะ แล้วก็รอคอยใครสักคนที่จะเป็นคนที่ถูกใจเขาอะนะคะ หรือความเป็นไพ่ฤาษีนะคะ เขาอาจจะมีเซนส์ก็ได้นะคะว่าเขารอคนที่เป็นคู่ของเขาอยู่แล้วพอเขามาเจอคุณเนี่ยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่เขารอคอยมาทั้งชีวิตนะ ตรงนี้นะคะ จริงด้วยคุณคือปาฏิหาริย์แห่งความรักในชีวิตของเขานะคะ 1เหรียญนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขารู้สึกได้เจอคุณแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันดีต่อใจอะนะคะ เป็นปาฏิหาริย์ที่เขารอคอยมานานนะคะ ในที่สุดเขาก็ได้พบกับคุณนะคะ เป็นความรักนะคะ ขึ้นต้นด้วย Lover แล้วจบด้วย1เหรียญตรงนี้นะคะ เป็นความรักที่เขารอคอยนะคะ เขาพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณนะ ตรงนี้นะคะ คุณเจอคนจริงเขาแล้วนะคะ ชาวสิงห์นะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งของคุณซิ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะคะ ใช้ไพ่ชุดนี้ดีกว่านะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ เจ็ดดาบ คุณก็แอบชอบเขานะ ปิ๊งปังเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเจอกันครั้งแรกอะนะคะ ก็ชอบเขาแล้วนะคะ แอบชอบ แอบส่อง แอบตามนะคะ เฮ้ย <laughs> แอบตามคนนี้เลยนะคะ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีนะคะ นักบวชของคุณนะคะ คนที่คุณดูแล้วว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่มีคุณธรรม คนที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ คุณรอคอยเขามานานเช่นกันนะคะ สี่ดาบ <laughs> โอ้โห เหมือนเป็นความรักที่ต้องรอคอยนะ ตรงนี้นะคะ รอคอยการมาของคู่แท้นะคะ The Star นะคะ ความรักที่คุณอธิษฐานขอ โอ้ย รอจริงๆนะคะ Hangman นะ ตรงนี้นะคะ รอมานานแล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเจอกันแล้ว แต่ว่าเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่ยังไม่ได้พูดคุยอะนะคะ เจอแล้วปิ๊ง เจอแล้วรู้สึกมันวูบวาบ รู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ เราก็รอคอยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะ เราได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ 1ไม้เท้าอยู่ภายใต้6ไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขาก็ say yes กับคุณนะตัวนี้นะคะ เขาก็รู้สึกมันคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอได้มาพูดคุยได้มาคบหาดูใจกันแล้วนะคะ คุณสองคนมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ เลยได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ความเป็นหนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะคะ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงมากๆนะคะ ชาวสิงห์ที่โสด ว้าว คุณรักเขามากเลยนะคะ Lover อยู่ภายใต้ไพ่ของ Hermit ฤาษีนะคะ เหมือนอย่างที่บอกอะนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์อะไรที่คุณได้เจอเขานะ มีความรู้สึกแปลกๆที่ไม่เหมือนกับใคร ไม่เหมือนกับคนอื่นๆนะคะ เป็นอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ ไม่สามารถที่จะห้ามใจให้คิดถึงเขาได้นะคะ หรือตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณได้เจอเขานะ Lover Hermit คุณก็เฝ้าคิดถึงเรื่องราวของเขา คิดถึงความเป็นเขา เขาเป็นยังไง เป็นคนแบบไหน อะไรยังไงนะคะ อยากรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ รอคอยโอกาสหาวิธีนะคะ ที่จะทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ ว่าความรักมันล้นอยู่ในอกนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะรักกันตั้งแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันแม้แต่คำเดียว รักกันตั้งแต่เจอหน้ากันครั้งแรกเลยก็ได้นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งความรัก โอ้โห โอ้ยขนลุก <laughs> 6ถ้วยนะคะ Lover กับ6ถ้วยนะคะ คุณรู้สึกจริงๆนะ ความรู้สึกของคุณ สตรองมากๆนะคะ ว่าคุณกับเขาว่าเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน นะ ตรงนี้นะคะ หรือบางคนเป็นคนรักเก่าที่หวนกลับมาหา คุณรู้สึกแล้วล่ะว่าการกลับมาครั้งนี้มันเป็นความรักที่ไม่ว่ามันยาวนานแค่ไหนแต่ก็ยังรักกันนะคะ รักกันมั่นคง รักกันแบบหวานชื่นนะคะ อยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ บางคนมาเจอกันตอนอายุมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับ ยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับเป็นเด็กๆ เป็นวัยรุ่นนะคะ ยังมีความหวานชื่นต่อกันมากๆอยู่นะ ตรงนี้นะคะ Lover แล้วก็6ถ้วยนะคะ นั้นเป็นไปได้2กรณีนะคะ เป็นคู่กันมานะคะ เคยเจอกันมาก่อน เคยคบหากันมาก่อน หรือว่ายังไม่เคยเจอแต่ว่าเป็นคู่ที่อธิษฐานขอเป็นคู่กันมาในชาติปางก่อนนะ ตรงนี้นะคะ รักกันมากมายเลย ตัวคุณกับตัวเขานะคะ รักแล้วรักอีกรักแล้วรักเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูบทสรุปความรักของคุณกันดีกว่านะ ชาวสิงห์นะคะ กับไพ่ชุดหลักของเรานะ ตรงนี้นะคะ ขอดูบทสรุปความรักของชาวสิงห์นะคะ คนโสดนะคะ มีไพ่ของ ราชาหรือราชินีถ้วยนะคะ โอ้โห บทสรุปความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณกับเขาสองคนน่ะเป็นคู่กันนะ ตรงนี้นะคะ ในที่สุดคุณก็ได้สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ ภายใต้ความนิ่งๆ ความขรึมๆ ความดูไม่พูด พูดน้อยของเขานะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ Judgment นะคะ คุณรู้สึกได้นะคะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตากำหนดให้คุณสองคนมาพบกันนะคะ หรือว่าจิตวิญญาณแห่งรักแท้สองดวงนะคะ ได้ตามหากันจนเจอแล้วนะคะ ชาวสิงห์ที่โสดนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้เจอนะ ตรงนี้นะคะ ใครที่รอมานานขอให้ได้เจอนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เจอกับคู่แท้ของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพลังงานความรักตรงนี้นะคะไพ่จะบอกว่าอะไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานความรักหน่อยค่ะ Phoenix Rising นะคะ เหมือนรอคอยกันมานานมากนะ ตรงนี้นะคะ การกลับมามีความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่านะคะ แต่กลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนกับมันมีลู่ทางมีอะไรที่แบบว่าสดใสนะคะ เป็นความรักที่พร้อมจะจริงจัง <coughs> เป็นความรักที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันนะ หรือชาวสิงห์บางคนที่โสดนะคะ อาจจะรู้สึกมันอารมณ์แบบตัวคุณเนี่ยอาจจะ เหนื่อยเจอความรักที่มันร้ายๆมามากนะคะ เจอความรักตรงนี้นะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้ช่วยเยียวยาหัวใจนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หรือแล้วก็มันเป็นความรักที่คุณแบบ รอคอยมานานแสนนานนะคะ <laughs> Sexuality นะคะ เป็นความรักที่มี passion ต่อกันนะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันและกันมากๆ Family and Tribe นะคะ เป็นความรักที่เป็นคู่บุญบารมีของคุณนะคะ การมาสร้างครอบครัวนะคะ สร้างความร่ำรวยร่วมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ Family and Tribe นะคะ โอ้ยเสียงอาจารย์ เดี๋ยวเราต้องรีบ <laughs> ปิดเรื่องราวตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะเสียงหมดนะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแล้วตรงนี้เป็น คนที่เกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไร ธาตุอะไร คนที่เกิดวันอังคารนะคะ Mars นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ Aquarius นะคะ ธาตุลมค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวีนัสนะคะวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษค่ะธาตุไฟนะคะแอริส คนที่เกิดชาวลัคนากรกฎนะคะลัคนาราศีกรกฎธาตุน้ำแคนเซอร์ค่ะ เทอรัสนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภธาตุดินค่ะ ลีโอนะคะสิงห์กับสิงห์ด้วยกันเองนะคะธาตุไฟค่ะ สคอริโอนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนานะคะแอร์นะคะธาตุลมนะคะชาวลัคนาราศีกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ อันนี้ซ้ำนะธาตุลมนะคะ Virgo นะคะชาวลัคนาราศีกันค่ะธาตุดินค่ะ โอเคนะคะตรงนี้เป็นได้นะคะทุกธาตุทุกวันเกิดนะคะตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราในไพ่ชุดนี้นะคะ จะปิดท้ายกันว่ายังไงดีนะคะขอดู Romance Angel ดีกว่า Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from you นะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างจากเรานะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นต่างเชื้อชาตินะคะต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนละไทป์กับเราเลยก็ได้นะ Hermit นะคะแต่พอคุณได้คบหาดูใจกันแล้วนะคะเขากลับเป็นคนที่แบบโรแมนติกอะนะคะเพราะนั้นเปิดใจนะภาพลักษณ์ภายนอกที่คุณเจอครั้งแรกนะคะอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาทั้งหมดนะ โอ้ย New Love นะคะชาวสิงห์ค่ะเขามาเพื่อเป็นรักครั้งใหม่ของคุณจริงๆนะคะ A new person has started your romantic feeling โอ้โห เขาเข้ามาทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่มันโรแมนติกที่มันวาบหวามวาบวิวในใจนะคะ Forgiving and learning เข้ามานะคะทำให้แบบคุณเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะทำให้คุณได้แบบ ได้ไปต่อความรักดีๆนะตรงนี้นะคะ Healing Family Issues นะคะเข้ามาช่วยเหลือนะคะเข้ามาเกื้อกูลนะตรงนี้นะคะเยียวยาจิตใจของคุณนะคะหรือปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะในครอบครัวในอะไรตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูนะคะกับไพ่ชุดสีม่วงนะคะ ขอดูซิว่าความรักของคุณจะ เดินทางไปถึงจุดไหนอย่างไร Fellow Travelers นะคะ Support is all around you เหมือนความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยนะคะมันดูมีความหวังมันดูมีสีสันดูสิมีสายรุ้งที่สวยงามนะคะมีนกยูงที่คอย ดูคุณอยู่นะตรงนี้นะคะ เหมือนกับความรักของคุณนะชาวสิงห์คุณเจอคู่ที่เหมาะสมอะนะคะ ใครๆก็เชียร์ ใครๆก็ส่งแรงเชียร์ เพื่อนเชียร์ เพื่อนช่วย <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ Rainbow Blessing นะคะ อุ้ยได้สายรุ้งอีกอันนึงแล้วนะคะ Blessing are showering your life นะคะ เหมือนเป็นความรักที่คุณสองคนมีอนาคตร่วมกันจริงๆนะ มองหาเป้าหมายอะไรที่มันดูโดดเด่นดูมีความมั่นคงต่อกันนะคะ Uncovering treasure นะคะ Beneath the surface lies great bounty นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่คุณแบบ ได้เจอแล้วเหมือนแบบโชคดีอะนะคะ เขาเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่1ของคุณ เขาเป็นแบบคนที่คุณไม่คิดว่า เอ้ย คนนี้จะเป็นคนที่ใช่ที่สุด เหมาะสมลงตัวกับคุณที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบสิ Reaching your destination นะคะ เขาเข้ามานะคะ เพื่อสร้างความฝันร่วมกับคุณนะคะ คุณสองคนนะคะ Your light is shining brightly นะคะ คุณสองคนเป็นแสงสว่างในชีวิตของกันและกันนะคะ จะได้มาช่วยกันนะคะ สร้างฝันนะคะ สร้างชีวิตให้สดใสสวยงามต่อไปในอนาคตนะคะ คนโสดชาวสิงห์พลังงานดีงามมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดนจริงๆนะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยติดตาม ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ